ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง อยากลองโดนการลงโทษ
สุดยอดเทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง สุดยอดไปเลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
เจ้าร้ายกาจมาก
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย ลาลาลา ข้าคือยานปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้ ใครกล้ามาขวางข้า
กิเลนน้อยมาแล้ว
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ข้าเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง โลกแห่งความหลง ซะเถอะ
โชคหล่นทับ
ไม่มีใครแยกพวกเราออกจากกันได้
ด้วยสมบัติทอง Perfect
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
จากชิปกระจาย
รักเลย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
กิเลนน้อยมาแล้ว
ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
สหายอดทนไว้
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า ข้าหนีสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว
สายฟ้าฟาด
ของราชินี
เปลือกหอยไก่
<laughs> เงินทองไหลมา
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นมังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เทพเจ้ามังกร อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
โชคหล่นทับ
ถ้วยสมบัติทอง
โชคหล่นทับ
เงินทองไหลมา
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ถ้วยสมบัติทอง
สุดยอดไปเลย
ถ้วยสมบัติทอง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ถ้วยสมบัติทอง
สวัสดีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
ถ้วยสมบัติทอง
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
มาเล่นด้วยกันสิ กิเลนน้อยมาแล้ว เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
กิเลนน้อย
สุดยอดไปเลย
ถ้วยสมบัติทอง
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว